นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เอ้ยตักข้าวร้อนๆรอเลยอากาศหนาวๆเพื่อนๆเอ้ยนี่ มันออกขมนิดๆไม่ขมมากเนาะแกงขี้เหล็กอันนี้นะ แกงใส่หอยนะ แกงอ่อมง่ายๆสไตล์ยายต๊ะก็ไม่มีอะไรนะมากมายนะคะเพื่อนๆเอาแบบง่ายๆอันนี้ก็ ข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกนะคะ ตำลงไป แล้วก็เอามาผัด แกงอ่อมเนื้อ ใส่ผักป่านะคะผักป่าหรือเยอรมันก็เขาจะ เรียกว่าวัชพืช <laughs> ไม่ใช่ผักมันเป็นวัชพืช ทำง่ายๆสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ นี่ก็ใส่เนื้อลงไปโอ้ลืมถ่ายกับข้าวแฟนยายให้ดูเมื่อกี้ก็นี่แหละ สเต็กเนื้อกับสลัดบีทรูทแฟนยายกินเนาะ นี่คือฟันสิงโตนะคะ ต้นฟันสิงโต ยายไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่ามีภาพเก่าๆเพราะปกติยายจะลบออกหมดเลยเนาะเนี่ยในสวนยายอะที่ดอกสีเหลืองๆที่ยายเอามาทำน้ำผึ้ง ที่ยายมาทำเป็นว่าแกงขี้เหล็กก็คืออันนี้นะมันจะออกขมนิดๆทำเหมือนแกงขี้เหล็กก็อร่อยมากๆเอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากๆเพื่อนๆ อันนี้ยายแช่แข็งไว้นะคะตอนนี้ไม่มีนะคะอีกประมาณสองเดือนก็เดี๋ยวจะได้เก็บกินแล้วเพื่อนๆในสวน นี่ไงดอกเขาที่ว่ายายมาทำน้ำผึ้งอ่ะ ก็ลองหาดูคลิปเก่าๆเนาะถ้าใครไม่เคยเห็นเพราะว่ายายไม่มีภาพให้ดูนะเพื่อนๆเพราะว่ายายจะลบคลิปหมด ไอ้ลบที่ถ่ายมาก็จะลบเพราะว่ายายทำไม่เป็นเก็บไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขาอะนะ อืม เนี่ยมาทำส่วนมากคนที่อยู่เมืองนอกเขาจะเอามาทำเป็นแทนแกงขี้เหล็กก็จะอร่อยมากๆเพื่อนๆมันออกขมแต่ไม่ขมเท่าขี้เหล็กนะแต่ว่าอร่อยอร่อยจริงๆอันเนี้ย เป็นวัชพืชนะคะ จริงๆยายเอาตับไก่ออกมาว่าจะแกงใส่ตับไก่พอดี แฟนยายกินเนื้อ ก็เลยเอาเนื้อดีกว่า <laughs> ใส่น้ำลงไปต้มให้เนื้อมันเปื่อยนิดนึงก่อนนะเพื่อนๆยาย เนื้อมันเหนียวเนาะ ถ้าตับไข่ก็ถ้าตับไก่ก็ใส่ได้เลยเนาะ แกงได้เลย นี่นะคะ เคี่ยวได้แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ โอ้ยวันนี้เป็นตาแซ่บอีกแล้ว เยอะนะเนี่ย มีทั้งรากเลยนะเนี่ยยายไม่ได้หั่นเลยใส่ไปทั้งชิ้นนี่แหละ จะได้อรรถรสโอ้ มันเยอะไปปะเนี่ย เอาไว้กินเป็นผักมั้งนี่เอาไว้กินเป็นผัก หรือว่าใส่หมด นะเพื่อนๆใส่หมดไหม ใส่เถอะเลย หมดเลย ก็ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสก็ใส่นี่ยายใส่นะ เจียวบองลงไปนะ ปลาร้าก็ใส่ปลาร้านั่นแหละเพื่อนๆไม่มีปลาร้าก็ใส่เจียวบองลงไปนี่แหละ ก็ปรุงรสธรรมดานี่แหละเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอก ใส่เกลือใส่ ผงนัว ใส่รสดีไปนิดนึง เพิ่มความเข้มข้น ไปกินกันดีกว่า เสร็จแล้ว เกลือใส่ไปแล้วทีนี้รอดูก่อนนะคะถ้ามันไม่เค็มก็เหยาะน้ำปลาไป ก็เสร็จ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เอ้ยตักข้าวร้อนๆรอเลยอากาศหนาวๆเพื่อนๆเอ้ยนี่ มันออกขมนิดๆไม่ขมมากเนาะแกงขี้เหล็กอันนี้นะ แกงใส่หอยนะอืมอร่อยมากเลยเป็นแกงขี้เหล็กเนาะ นี่ มายายขอตักก่อนเด้อเดี๋ยวจะพาไปกิน นี่จ้าตักข้าวร้อนๆรอเลยนะคะเพื่อนๆอุ้ย นี่กินแค่นี้แหละเพื่อนๆไป อุ้ยปีนี้ยังโชคดียายได้ได้แช่แข็งปกติยายไม่เคยแช่แข็งนะเพราะว่า ยายกลับมาจากเมืองไทยมันก็มีให้กินแล้วอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย ฟันสิงโตเสียดายยายไม่มีรูปแล้วยายหาดูก่อนว่ามันมันมีหรือเปล่า รูปที่ยายเคยถ่ายไว้อะเนาะ ไปไปกิน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมา มากินแกงอ่อมนะคะแกงอ่อมดอกฟันสิงโตไอ้ต้นฟันสิงโต จริงๆแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยยายมีแต่ต้นของเขานะ ที่ดอกเหลืองอารามสวยมากเลยถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆยายเมื่อ เมื่อเดือน พฤษภาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เดือนมีนาเดือนอะไรเงี้ยจะเห็นอยู่นะ นี่เห็นไหมอร่อยอร่อยจริงๆเพื่อนๆไม่ได้โกหกเด้อ สดน้ำร้อนๆ พามาดูบรรยากาศด้วยไหมเนี่ย อยู่นานอยู่นานไม่ได้หนาวกันเนาะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ ประมาณหนึ่งองศานะคะ โอ้ยดูเพื่อน ยายได้แช่ไว้ถุงเดียวเองเนี่ย เพราะว่ายายคิดว่ามัน คิดว่าเดี๋ยวมันก็เออจะขึ้นแล้วก็เลยไม่ได้แช่เยอะ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ ฝรั่งเขาไม่รู้จักแกงหรอกนะแต่ฝรั่งเขามากินสดๆ แต่ไม่กินเยอะแบบเราหรอก เขาเขาเด็ดเอา อ่อนๆแล้วก็มา เอาผสมสลัด ทำเป็นสลัดอืม อืม โอ้ยอร่อยเพื่อนๆอร่อยจริงๆเนอะยายไม่ได้โกหกอันไหนอร่อยก็บอกว่าอร่อย อันไหนไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อย <laughs> ว่าจะมากินตากแดดสักหน่อยแดดไม่ออกเฮ้ย ไหนล่ะกระดาษเช็ดปากว่าเอามาอยู่อยู่ไหนล่ะ ผู้ดีกินข้าวต้องมีกระดาษเช็ดปาก โอ้ยเพื่อนๆอร่อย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 อีหลีเด้อ ยายยายไม่ได้ตัดนะเนี่ย เอามาทั้งต้นแล้วก็มาลวกแล้วก็ ลวกลวกแล้วก็แช่ ออกรสขมนิดนึง มันเป็นวัชพืชเพื่อนๆแต่บ้านเรามีคนเอาไปปลูก ปลูกได้กินอยู่ มียังมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่เพื่อนๆยายเคยเก็บเมล็ดไว้จะเอาไปให้ เอฟ ซี เขาขัดแย้งกัน บางคนให้เอาไปบางคนไม่ให้เอาไป เพราะว่ามันเป็นวัชพืช มันลุกลามเร็วมากเลยเนี่ย แถวเนี้ยสวนยายเต็มเลย ก็ ฝรั่งเขาก็จะฉีดยาฆ่า เนาะ ฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าให้มันตายอะเนาะ บ้านเราเขากลัวมันเหมือนอะไรนะผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวมันลุกลามอะนะ เขาก็ ขัดแย้งกันว่าไม่ให้เอาไป แต่ประโยชน์ก็เยอะมากเลย กินได้หมดเลย ใบดอกราก กินได้หมด ถ้าบ้านเรามีนะเพื่อนๆไม่ต้องใช้ขี้เหล็กเลยอันนี้แหละ ง่ายดี อร่อยด้วย ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย แดดไม่น่าออก มันไอ้นั่นเยอะ ถ้าไม่มีแดดก็จะหนาว <laughs> มีคนถามเนี่ยกี่โมงกี่นาทีแล้ว <laughs> มีคนถามเนี่ยว่าไม่หนาวแล้ว เรามานั่งกินแป๊บๆมันไม่หนาวหรอกเพื่อนๆตอนนี้ถ้าจะหนาวก็หนาวมืออย่างเดียว อย่างอื่นไม่หนาว ถ้ากินแกงอย่างนี้กินช้อนนะคะอืม อืมอร่อย อันนี้เอาทั้งราก หันไปตามถนนเห็นข้างบ้านเดินดีนะไม่หันมาทางนี้หันมาทางนี้เห็นยายซวยนะ อืม น้ำแห้ง อร่อยจริงๆคุณเพื่อน ไปแค่นี้แหละยายไม่รู้ว่าคลิปมันยาวแค่ไหนแล้วคุณเพื่อนยาวมั้ย ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งแกงฮะ อร่อยอร่อยจริงๆไป อันนี้ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ ยายตาเมียฝรั่งชนบทนะคะ <laughs>